พี่เติร์ดขาวันนี้มากับ
ครับ
ร่วมงานกับบิวตี้เจมส์เป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับ Beauty Gems
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานเดินแบบตอนเช้าครับของ Beauty Gems X ASAVA ISO Party ครับ
อืม เออเป็นยังไงบ้างครับแบบเดินบงเดินแบบด้วย
ใช่ก็เรียกว่าเป็นการเดินแบบครั้งแรกในรอบ น่าจะรอบเกือบปีเหมือนกันครับใช่
ปีอืมตื่นเต้นไหมคะ
ถ้ากลับมาเดินแบบก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าปกติเราจะเดินแฟชั่นแบบ
แฟชั่น
เดินสับๆวันนี้เราก็ต้องมาเดินช้าๆก็เป็น
อา
mood ใหม่ตื่นเต้นเหมือนกัน
หมดอืมใส่พงใส่เพชรด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
เฮ้ยวัน
แพง
ก็
นี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
มูลค่าพอทราบไหมคะ
ของเราเท่าไหร่
จริงๆไม่ได้ถามเลยครับ
ไม่ได้ค่ะอ๋อ
อา แต่ผู้ชายกับเพชรนี่มันเข้ากันยังไงบ้างอะ
ผู้ชายกับเพชรก็เข้ากันนะผมรู้สึกว่าอย่างวันนี้เราใส่ชุดอาซาวาใช่ไหมครับมันก็จะออกแนวเรียบง่ายหรูอะไรเงี้ยพอใส่เพชรมันก็เหมือนช่วยเสริมลุคเราขึ้นมาอีก
อะฮะ อา อือฮึอะสุดท้ายฝากเนาะ Beauty Gems
ครับก็ฝาก
ผู้ชายก็ใส่ได้เนาะ
Beauty Gem X ASAVA ด้วยครับรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องเพชรที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ใส่ได้หรือว่า วัยไหนก็ใส่ได้เหมือนกันรู้สึกว่ามันช่วยชูหมดเลย
ค่ะ
อืม
อาล่าสุดเห็นเหมือนจะเปิด
อ่าถามถึงสิ้นสุดสัญญากับ 4NOLOGUE
อาสิ้นสุดสัญญาก่อนก็ได้อะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับอือฮึคือยังไงครับ
เป็นไงคะตอนนี้
ก็สิ้นสุดสัญญากับบริษัท 4NOLOGUE ไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว
อืม
อ๋
ครับ
ค่ะอาเพราะอะไร
อ
ตอนนี้เป็น
ถึงตัดสินใจถึงแบบอาสิ้นสุดสัญญากัน
อ่ามันเป็นระยะเวลาที่เราเซ็นไว้ตั้งแต่แรกมากกว่าว่ากำหนดการคือ5ปี
กับเวลาอืม
อื
อืม
อืมครับ
ม
แล้วที่เราไม่ต่อค่ะ
ที่เราไม่ตอบเพราะว่ารู้สึกว่าอายุเริ่มเยอะขึ้นครับ
เพราะ
อืมๆๆ
อืม
แล้วก็คือเราออกมาแต่เราก็ยังสามารถรับงาน
ใช่ครับยังทำงานอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับอย่าง2สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งไปทานข้าวกับพี่วุฒิ 4NOLOGUE มา
อืม
อืม
ก็ยังคุยกัน happy เหมือนเดิมส่วนวง trinity ก็ยังคุยกัน happy เหมือนเดิมครับ
อือฮึตอน
เพราะว่าเอาจริงๆเหมือนเราก็ยังมีสามารถร่วมงานกับสอง
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังร่วมงานกันอยู่ครับ
อือฮึอืม
อือฮึตอนเราไม่ต่อนี่คุยกับเพื่อนๆสมาชิกในวงกันยังไงบ้าง
คุยไว้แล้วครับจริงๆ เหมือนคุยกันหลายรอบมากเลยครับว่าแบบเออเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาบอกว่าเออ you ทำเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วด้วยความเป็น trinity อะเนอะมันรู้จักกันมานานไม่ว่าจะเป็นทั้งผมทั้งบริษัทเองเราสนิทกันในฐานะแบบ มันไม่ใช่แค่แบบ เหมือนค่ายทำงานแล้วมันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบเหมือนเข้าใจแล้วก็
อะฮะ อะฮะ
respect decision ที่เราแบบ make ขึ้นมา
อะฮะ
แล้วก็ยังทำงาน happy กันได้เหมือนเดิมครับ
อือฮึแต่แฟนๆก็กลัวไงเออว่าจะไม่มีเนาะเป็นแบบรวมกลุ่มกันอะไร
แบบ trinity
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับยังร้องเพลงด้วยกันอยู่ครับ
อย่างเงี้ย อือฮึ อะฮะการันตีกับแฟนๆหน่อยครับว่ายังไม่เห็น
ใช่การันตีครับว่าอย่าเพิ่งกลัวนะครับทุกคนทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมยังร้องเพลงกันอยู่เหมือนเดิมครับ
<chuckles> อือฮึแต่
ล่าสุดก็เปิดค่ายเป็นของตัวเองเลย
ค่ายใหม่ของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราต้องแบบลุกขึ้นมาดูแล
มาทำเอง
ดูแลตัวเอง
ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ชินครับเพราะว่ามันเพิ่งแป๊บเดียวเองใช่ไหม
อือ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับที่แบบวันนี้เราได้แบบก้าวขึ้นมาทำงานบทบาทใหม่ๆในชีวิตบ้างก็เป็น step ที่เรียกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เหมือน looking forward ว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไง
อือหือมันท้าทายไงบ้างเหมือนแบบหลายงานเราอาจจะต้อง
อืม
พิจารณาด้วยตัวเองหรือยังไงตัดสินใจเอง
ใช่อย่างตอนเป็น trinity ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะแบบมาดูเรื่องเพลงของตัวเองเงี้ย พอเรามาทำบริษัทของตัวเองมันก็ต้องดูทั้งแบบว่ามีงานไหนติดต่อเข้ามา
อ่า
รูปแบบงานเป็นยังไง เราต้องแบบลงไปคุยเองเลยก็เป็นสิ่งที่สนุกครับกำลังสนุกกับมันอยู่
เออ อือหืออืม
อะฮะ แปลกใหม่ไหมสำหรับตัวเราเลยเนาะ
แปลกใหม่ครับ เป็นสิ่งที่ไม่เคยแตะมาก่อนเลยครับ
อะฮะๆ อะฮะคิดว่ามันยากไหมกับการที่เรามาอยู่จุดนี้
คิดว่ายากนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เหมือน challenging แล้วก็พัฒนาตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า
อือฮึแต่เราวาง
อย่างในค่ายจะมีศิลปินมาอยู่ในกับเติร์
อืม
เออ
ดบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองให้รอดก่อนครับทุกคน <laughs> เราต้องดูแลตัวเองให้รอดก่อนครับ
ก็เตรียมไว้ใครชนใคร
เอออนาคตไม่
อืม
ชินหรือยังคะกับการที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นเราเป็นนายตัวเองเนาะเรารับงานเองเลือกเองอะไร
แน่
บอส
อย่างเงี้ย
ไม่ชินครับไม่ชินครับ
อ่ะ บอสเติร์ดแล้วก็เป็นเติร์ด
เป็นบอสเตอร์
เออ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 หลายคนอาจจะเรียกเราอย่าง
เออแล้วก็เป็นเติร์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็น feel เหมือนเวลาที่เราคุยกับลูกค้าแล้วว่าอ๋อขอกลับไปปรึกษาทีมก่อนนะครับ
นี้ละ
แต่ว่าจริงๆทีมก็คือ
มีหนึ่งคน
ผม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 แล้วก็ผมเนี่ย
เอ็นด
ระยะเวลาการเปิดค่ายนี่กี่เดือนกี่ปี
ู
อ๋อจริงๆ
ประมาณกี่เดือนถึงเดือนกี่วีค
สองสามเดือนได้ครับ
อ่
เออ
อ๋อ
น้องใหม่ครับ
า
แต่ว่าจริงๆเพิ่งเปิด IG ค่ายไปไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
แสดงว่าเตยก็ต้องวางแผนไว้แบบนานสักระยะ
อ๋อ
ใช่ครับสักระยะหนึ่งครับ
หนึ่งแล้ว
มีโอกาสได้พูดคุยกับพวกพี่เจเจถึงท่านหนึ่งที่เขาเปิด
ได้ปรึกษาเออ ปรึกษาแบบผู้เชี่ยวชาญ
เออคุยอะไรเขาบ้างเปิดมา
ค่ายมาก่อนไหมปรึกษา
ใช่
ก่อน
ไหม
มีแชร์ครับ ก็ตอนที่ผมแบบลง artwork ใน IG Story ใช่ไหม มีพี่เจเจพี่ตาเหนิงก็มาแชร์ให้เนี่ยก็บอกสู้ๆเป็นกำลังใจให้มีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดเลย
อืม
จะได้ปรึกษาไปบ้างยังคะ
อืม
ยังเลยครับ
อืม
เออ
เราจะมีผลงานใหม่ในนามค่ายของ
เออ
อะไรยังไงออก
เราเองเมื่อไหร่ไหม
มีแน่นอนครับ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็กำลัง work อยู่ครับ
อ
อือฮึ
เหมือนืกำลังจัดการระบบอยู่ด้วยให้มันแบบ
ม อือหือ
โอเคก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสร้างผลงาน
ให้มันเข้าที่
แต่ว่ามีผลงานเพลงให้ทุกคนติดตามแน่นอนครับ
อือฮึแต่มันจะยากไหมกับการที่เราต้องแบบเนาะมันต้องมีไลฟ์สไตล์แบบชัดเจน
ยากครับ เราต้องแยกร่างตัวเองฮะ
อ๋อ
เออเพราะหลังจากนี้เขาเรียกว่าเราจะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วถูกปะ
<chuckles> อือฮึ
อันนี้ยังไม่ชัวร์ฮะ
อ่าฮ
อา
อาจจะเป็น
ะ
ฮะ
เดี่ยวก็ได้ หรืออาจจะร้องเพลงกับเพื่อนๆก็ได้
อ่
ต้องรอดูกันครับ
อา
แล้วอย่างใน part ของการแสดงล่ะคะจะมีติดต่อมาบ้างไหมคะ
า เออจะได้เห็น
จะ
ตอนนี้ part
กันไหม
เห็น
การแสดงก็กำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่เรื่อง
อืม
อ๋
หนึ่งครับ
อืม
อ
ก็อยากให้คนรอติดตามกันชื่อเรื่อง Achilles Curse ครับก็น่าจะได้เห็นประมาณกลางปีถึงปลายปีครับ ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับ
ก็เรียกว่าไม่ได้แบบหายหน้าหายตาแน่นอน
ครับไม่ได้หายหน้าหายตาครับ ถ้าใครเป็นผู้จัดละครอะไรก็จ้างได้ครับ
เอ
เออ
ตอนนี้ก็คือรับหมด
อ
รับหมดครับ รับหมด
อืม
อืม
โอเค
เ
โอเคค่
นะ
อ
ขอบคุณค่
อ่ะ
ะ
ได้ครับ
ะ
ขอบคุณครับ